โอเค สวัสดีค่ะ ตอนนี้ใครดูอยู่บ้างเอ่ย ฮัลโหล โผล่มาแบบไม่ได้โผล่ไม่ได้บอกล่วงหน้าเลยเนาะ ก็จะมาทักทายนะคะ ก็จะมาแจ้งข่าวว่าต่อไปนี้ตู่ก็จะมาไลฟ์ตอบคำถามเพื่อนๆนะคะ ที่
ค่ะ ตอนนี้ใคร
มีปัญหาเกี่ยวกับผิวนะคะ อ่า ถ้าใครได้ยินตู่หรือว่าไม่ได้ยินเสียง ได้ยินเสียงบ้างไหมคะ ถ้าได้ยินเสียงนี่คือพิมพ์กดหนึ่งให้มาหน่อยค่ะ เอ๊ะ ทำไมมันไม่โชว์เนาะ พี่ตังน้องตาต้ากำลังรับชม อ๋อ สวัสดีค่ะ โปตู่นะคะ ก็จะมาแนะนำตัวนะคะว่าทุกวันสามทุ่มนะคะ ตู่ก็จะมาไลฟ์ให้ความรู้นะคะ ตอบปัญหาเกี่ยวกับผิวพรรณหรือว่าเอ่อเรื่องยาคุมกำเนิด หรือว่าเรื่องสุขภาพอะไรก็ได้นะคะ ก็จะมีเบอร์โทรศัพท์นะ เป็นรายการสดนะคะ ใช้ชื่อแฝงก็ได้นะคะ เดี๋ยวตู่ก็จะขึ้นเบอร์โทรให้นะคะ ว่าท่านไหนอยากรู้เรื่องอะไรนะ ถ้าตู่ตอบได้ก็จะพยายามตอบนะคะ อันนี้คือมา test live stream เป็นครั้งแรกเลยค่ะ ทั้ง YouTube กับทาง Facebook นะคะ เพื่อนๆได้ยินเสียงกันบ้างไหมคะ อ่า ถ้าเพื่อนๆได้ยินเสียงนะ ช่วยกดไลค์มาให้หน่อยค่ะ ทำไมเราไม่ยินคอมเมนต์เนาะ เอ๊ะ ในนี้มันดูคอมเมนต์ได้ปะ โอเค ค่ะ เพื่อนๆ อยากรู้เรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ก็ที่แน่ๆเลยแนะนำก็คือจะเป็นเกี่ยวกับการดูแลผิวเป็นสิวนะคะ หรือว่าเป็นพวกสกินแคร์อะไรอย่างนี้ก็ได้เนาะ วันนี้เรามา test ก่อนแล้วกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเริ่มที่คืนนี้เลยดีกว่าไหม เจอกันสามทุ่มนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย